นั่งก่อนดิ
ทุกคนมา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 
อะไรวะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้ผมเหมืองอัคราสิมาเป็นผู้ดำเนินรายการครัวเดียวเดียวสิเป็นจังใดนั่นไปดูกันครับ มาแม่ มาขึ้นมาขึ้นมา นี่ครับเซฟเดียวมื้อนี้เขาสิเฮ็ดอีหยังกินกันครับ
มื้อนี้ เอ่อ ชาบูหอในครับ
ซาบูหอใน มันมันเป็นจังใดครับ
ก็ พวกเรากินชาบูอยู่ที่หอใน ก็เลยเรียกว่าชาบูหอในครับ
อ๋อ แล้วต่อไปเฮาสิต้องใส่อีหยังต่อครับ
อืม ใส่ใจครับ
ใส่ใจ
ครับ
ครับใส่ใจ
กูไปก่อนนะ
กูก็อุตส่าห์จริงจังมาใส่ใจมาใส่จงใส่ใจ
อืม ใส่ใจ
ใส่ใจ
อืม อ้าว ก็ใส่ใจไง เวลาทำอาหารมันก็ต้องใส่ใจไม่ใช่หรอ เอ้ยไม่เก็ตหรอ ใส่ใจอ่ะ
มื้อนี้ผมก็ขอตัวปิดรายการไปก่อนเด้อครับ
พี่เหมือง
ฮะ
ขอโทรศัพท์ได้ไหมอ่ะ พอดีคอนเสิร์ตมันจะเริ่มแล้วอ่ะ
คอนเสิร์ต
นะ เอาเอา
โอ้ ดีเนาะ
ดีพี่แค่โหลดแอปมาก็ดูได้เลยนะพี่ ดูได้ทุกเครือข่ายอีกด้วย
บ่
มึงอยู่ไหนเนี่ยป่านนี้ยังไม่กลับ
อยู่ร้านเกมอะพี่ กำลังมันเลย แต่ ตังค์หมดแล้วอะ
ฮะ อะไรนะ
ใจเย็นๆก่อนนะคือเมื่อเช้าอะนึกว่าในกระเป๋าอะมันคือแบงค์ห้าร้อยแต่ปรากฏว่ามองผิดอะมันดันเป็นแบงค์ร้อยอะคือสีมันคล้ายๆกันนะพี่มิก
ถ้าไม่มีตังค์จ่ายก็นอนร้านเกมไป
เฮ้ยพี่มิกไม่ได้ จะให้มิวนอนร้านเกมได้ไง
ฮะฮะ เดี๋ยวโอนไปให้ ไปกดเอาแล้วกัน
ของครับ
โอ้ย
สุดยอดเลยครับเชฟเดียว
อ่ามาแจกอาวุธ อืม ของดังสูตรกวางตุ้ง
ขอบคุณครับ
ของพอสสูตรต้นตำรับแล้วกัน
ขอบคุณครับเชฟ
อ่าเหมืองต้นตำรับเหมือนกัน
yes
ของเราอะ
ส่วนของมิก สูตรกวางตุ้ง
ขอบคุณนะ
อืมมา
หอมอะ
ใส่กระเทียม
ใส่พริกขอบักนาวหลาย
ๆใส่ใจ อยากเล่นด้วยอ่ะ
อ่ะช่างมันลืมมันไปมาเรามากินกันดีกว่าเอานะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรของมึงวะเดียวแมนอีหยังอีกเนี่ย
มันยังกินไม่ได้พวกมึงทำตามกูนะ มิก ทำตามเรานะ
อืม
อย่าบอกนะว่าพิธีกรรมลวกตะเกียบ
ใช่แล้ว
โอ้ยยังไม่เลิกอีกเหรอพี่เดียว
มันสำคัญมึง อืม อ่าทุกคนลองดู
เออเออได้ได้ได้
ทำตามนะหนึ่ง สอง สาม สิบ
เก้า
แปด เจ็ด
หก
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
โอเค
แล้วแล้วอันนี้คือแล้วแล้ว
สะอาดแล้วไงกินได้
อ๋อแค่นี้เลย
แค่นี้
งั้น ลุย
ลุย
มา
อืม
อ่อน
กินชาบูต้องกินฟรี
กินชาบูต้องกินร้อนๆ
กินชาบูต้องกินน้ำมู
กินชาบู ต้องไม่กินคนเดียวกินชาบูต้องใส่ใจ
โอ้ย ใส่จงใส่ใจอะไรอีกแล้วพอแล้ว
ใส่ใจใส่ใจ
ใส่ใจ
มึงไปใส่กันสองคนเลยนะ
ใส่ใจเหรอ
อืม
<laughs> กินต่อดีกว่า
อะไรกันครับเนี่ย
ใครโทรมา
น้องเราอะ
น้องไหน
ก็น้องเราไง
เราไหนอะ
เราไง
แล้วน้องไหน
เดี๋ยวไปคุยไหม
ได้
เฮ้ย มึงก็เชื่อเขาเนาะเขาก็ประชดมึงให้มึงคุยเนี่ย มึงคืนเข้าไปเดี๋ยวนี้แล้วกิน
เออขอโทษ
ตีตะเกียบเลย
โกรธอีหยังแม่
กูจะกินกูหิว
ไงมิ้ว จะโทรมาขอตังค์อีกก็ดี
เปล่าซะหน่อยพี่มิกมิวแค่จะบอกว่ามิวถึงห้องแล้ว
แล้วนี่กินอะไรยังอ่ะ
ยังเลยครับ
งั้น
เฮ้ยกินอร่อยนี่นี่กินกินเฮ้ยกูว่าอันนี้อร่อยเชื่อกู อันไหนอันไหนอันไหนรอก่อนรอกูก่อน
เดี๋ยวชวนมากินด้วยกันก็ได้
เออมึงชวนมาดิ ชวนมาดิ
ได้นะ
ชวนมาเลย
งั้นมากินข้าวด้วยกันดิอยู่บนดาดฟ้า
เย้ได้เลยครับพี่มิก
อืม
ดาดฟ้านะครับพี่มิก
เดี๋ยวเจอกัน
ได้เลยเดี๋ยวมิวรีบขึ้นไปเลยครับ
เออ
อร่อย เฮ้ยไหนขอลองชิมนี่สูตรต้นตำรับของกูลอง
อืม
พี่มิก
นั่งดิ
อืมพี่มิก พี่มิกโกรธน้องเหรอ
อันนี้มันคือไผ่วะ
อืมพี่มิกโกรธน้องเหรอ
น้องพี่มิกไง ที่หน้าเหมือนสัตว์ประหลาดอ่ะ ที่ทำหน้าแบบ
อ๋อยังยังพอ เบา
พี่มิกโกรธน้องเหรอ
อืม
อืม
เฮ้ยอย่าไปรอเขา อ่ามิวมิว กินข้าวก่อนดิอ่ะ ขอบคุณครับ กินเยอะๆเลยนะไม่ต้องเกรงใจ
ได้เลย
เฮ้ย ลวกตะเกียบก่อนดิ มึงรู้จักพิธีกรรมลวกตะเกียบเหรอ
เอ่อคือเดี๋ยวเรา
ทำแบบนี้ จิ้มลงไปแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบ นับเป็นปะ นับไม่เป็นเดี๋ยวนับให้
มารยาท มา
ครบสิบแล้วมิวกินได้แล้วใช่ไหมครับ
อืม
อืม
พี่มิกพี่มิกกินเยอะๆเลยนะ อันนี้เดี๋ยวน้องตักให้ นี่ พี่มิกชอบกินใช่ไหมอันเนี้ย
แม่งสวนของกูหมดเลย
อืม นี่ กินเยอะๆนะ
รอตั้งนาน
ไม่เป็นไรกินนี้แหละ ผักหมดแล้วอ่ะ ทำไงดีนะ
โอ้ปวดขาเด้
พี่พอสไง
โอ้อย่าโดนโอ้
น้องดังผักหมดอ่ะ
มึงไปเอาดิ
มึงไม่รู้ห้องเขา ดัง ดังจำห้องเราได้ใช่ป่ะ ไปกับมิ้วไป
ไปเป็นเพื่อนดังไป
ฝากหน่อยนะจ้าน้องๆ
รีบมานะ มิก งอนอะไรมิวเนี่ย
ไม่ได้งอน
ไม่ได้งอนแล้วเป็นอะไร
มิวมันติดเกมอะ วันๆไม่ทำอะไรสักอย่างอะ นี่ก็ใกล้จบม หก แล้วอะยังไม่มีที่เรียนเลย เป็นห่วงมันอะ
ชีวิตวัยรุ่นมึง
อืม ไม่ต้องเครียดนะ อาหารจะเยียวยาทุกอย่าง
ทะเลาะอะไรกับพี่มิกปะเนี่ย โอ๊ย อะไรเนี่ย